อะไรจากเขาเขาไม่ได้สิทธิ์จากเรา จึง ที่กัมพูชาจึงต้องชำระอากรในอัตรา MFN นะครับ 3 วิเคราะห์ LC และแจ้งผู้ซื้อกัมพูชาว่าสินค้าอยู่ใน L กัมพูชานะจัดหาฟอร์ม D ให้ไม่ได้นะ เพราะนั้น you ซื้อไม่ซื้อ นะถ้าจะเอาฟอร์ม D ให้ you ไม่ได้นะ you ต้อง amend LC มา amend เงื่อนไขว่า delete clause คำว่าฟอร์ม D ออก นะครับแล้วก็ส่งออกกัมพูชาผู้นำเข้าชำระอากรอัตรา MFN ไปนะครับคือผู้นำเข้าในฝั่งกัมพูชาก็ชำระอากรนำเข้าไป นะฮะ บริษัท C โอนสิทธิการขอคืนอากร19ทวีให้โรงงาน Y ทำได้หรือไม่คำตอบคือทำได้ บริษัท C นะครับโอนสิทธิการขอคืนอากรทำได้ ข้อดี Y ได้คืนอากร C ได้ส่วนลด แต่ต้องต่อรองกับ Y นะครับเพราะอะไร Y จะรู้ราคาส่งออกของ C เพราะใบขนจะต้องไปใช้ในการคืนอากร19ทวิ นะครับดังนั้น C จึงขอใบขนของ Y นะครับ Y จึงขอใบขนส่งออกของ C ไปขอคืนอากร ดังนั้น Y จะรู้ราคาส่งออกของ C แต่ C ก็ได้ราคาที่ แพงกว่าเดิม และขอคืนอากรได้ด้วย อย่างเช่น ซื้อมา 10 บาทขายกับอีกโรงงานหนึ่งซื้อขายกับ C 15 บาท และตัวยังขอคืนอากรได้ด้วยตัวก็ได้ 2 เด้ง อันนี้ก็คือเทคนิคการบริหารงานสิทธิประโยชน์ภาษีอากรในประเทศนะครับ 7 วิเคราะห์การใช้สิทธิมุมเงิน การขอรับเงินชดเชยสินค้าส่งออกที่ผิดราชจากนั้น เพื่อพิจารณาว่าอัตราชดเชยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มูลค่า FOB จากนั้นเปรียบเทียบการขอเกิน19ทวิพูดง่ายคือสมมติว่าขอคืน19ทวิได้100,000แล้ว ชดเชยได้50,000ก็เลิกชดเชยไปทำ19ทวิซะแต่ถ้า19ทวิได้100,000ชดเชยได้200,000ก็ขอเงินชดเชยซะยกเลิก19ทวิซะ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์เปรียบเทียบว่าใช้ตัวไหนตัวไหนที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็อันนี้ก็คือต้องไปอ่านโจทย์เพิ่มนะครับ อ่านโจทย์แล้วก็ดูคำเฉลยไปทีละบรรทัดก็จะเข้าใจนะฮะทีนี้ก่อนจะจบครับมีประเด็นที่ต้องระวังนะครับ เป็นข้อสรุปตบท้ายนะครับ ข้อสรุปต้องระวังหนึ่ง สินค้าอยู่ในกรอบอะไร IL หรือ EL หรือ SL HSL ต้องรู้ตรงนี้ก่อน 2 การกรอกในแบบฟอร์มนั้นกรอกยังไง อย่างเช่นในฟอร์ม D เนี่ยช่องที่ 7 ช่องที่ 8 ช่องที่ 9 กรอกยังไง ถ้ากรอกผิดก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ได้ นะครับ การสำแดงแหล่งกำเนิดสำแดงยังไง ชิปปิ้งข้อมูลที่ไหนไปสำแดงต่อไปนี้นะครับ บริษัทที่บอกว่าโอ้ยชิปปิ้งผมเก่งมากเลยเอาแบบฟอร์มให้หนูได้ ถามที่นี่เธอชิปปิ้งมานี่หน่อยสิมาคุยหน่อยสิเธอสำแดงแหล่งกำเนิดสินค้าของฉันยังไง เธอรู้ได้ไงว่าราคาขายฉันเท่าไหร่ยังไงแบบไหนเธอรู้ได้ยังไงชิปปิ้งจะบอกว่าผมไม่รู้แล้วครับแล้วขอฟอร์มนี้ไปได้ไงหนู